ตอนนี้เราอยู่กันที่โซโซฟิเทลหัวหินนะทุกคน เรามาที่นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะ ไม่ดีจริงเราไม่มาบ่อยขนาดนี้นะทุกคน มาตั้งแต่ตอนน้องไผ่อยู่ในท้อง
ไม่มาตั้งแต่เรายังไม่มีน้องเลย <laughs> ใช
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่มีน้องไม่มีน้องไผ่นะ
่
แล้วก็น้องไผ่อยู่ในท้อง แล้วก็น้องไผ่กี่เดือนได้
น้องไพไม่ถึงขวบอ่ะปีที่แล้วอ่ะเออ
เออ ไม่ถึงขวบเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะสองขวบแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ทางโซโซฟิเทลเขาก็เปิดโซนใหม่โซนเด็กนะทุกคนที่แบบน่าเล่นมากๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ล็อบบี้นะทุกคน แล้วก็กำลังเช็คอินอยู่นะ
ระหว่างเช็คอินเนาะเขาก็จะมีน้ำกระเจี๊ยบมาเสิร์ฟนะเป็น welcome drink ค่ะอร่อยมีเด็กขอชิมตลอดเวลา
โอเค เดี๋ยวเช็คอินเสร็จเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องพัก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในห้องพักของเราครั้งนี้กันนะครับ
เราเข้ามาในห้องพักของเราแล้วนะคะทุกคน ห้องที่เราพักมีชื่อว่าห้อง Lofty Pool Access ค่ะทุกคน ก็จะเป็นห้องที่ติดกับสระว่ายน้ำส่วนกลางของโรงแรมเลย ห้องนี้นะคะเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับที่วางกระเป๋าตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะคะ ข้างล่างไปอีกก็จะมีที่วางรองเท้าให้นะคะ มีรองเท้าแตะให้เราใช้พร้อมเลย ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีอ่างให้เราแช่เนอะ และด้านซ้ายของเราตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นทีวีใช่ไหม แต่กิมมิกน่ารักของเขาก็คือมันสามารถหมุนได้ทุกคน ทีวีจะหันไปตรงเตียงก็ได้ หรือว่าจะหันมาตรงเวลาเราแช่น้ำเนอะก็ดูทีวีไปด้วยได้นะคะ แล้วก็อีกด้านนึงมันเป็นตู้เสื้อผ้านะทุกคนที่สามารถเก็บเสื้อผ้าด้านในไว้ได้เลยนี่สวยมากข้างในนะคะ ก็มีกระเป๋าเดินชายหาดนะคะ มี bathrobe ให้มีเตารีดให้มี mat สำหรับโยคะให้ด้วยข้างล่างมีอะไรบ้างคะ อ่า ตรงนี้ก็ถุงสำหรับซักผ้านะคะทุกคนไดร์เป่าผมก็อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็รองเท้า slipper ก็อยู่ด้านในเหมือนกันอ่ะไป ถัดไปมีอะไรไปแนะนำทุกคนสิถัดมานะคะทุกคนก็จะเป็นเตียงนอน king size ขนาดใหญ่เลย หัวเตียงนะคะ ก็มีไฟทั้งสองด้านเลย มีโทรศัพท์ให้แล้วก็มีนาฬิกาปลุกให้ทุกคนด้วยนะ ตรงนี้นะคะก็เป็น daybed อย่างที่บอกไป ส่วนด้านข้างก็เป็นโต๊ะนั่งเล่นเนอะสามารถนั่งทำงานได้ ทานข้าวได้ ทานขนมได้อ่ะแล้วมาตรงนี้อาจจะดูเหมือนว่า เอ๊ะ เป็นกล่องอะไรตรงนี้เนอะตรงนี้นะคะเป็นมินิบาร์นะคะ มีชากาแฟให้พร้อมน้ำดื่มให้พร้อม เครื่องทำกาแฟก็มีนะคะ ส่วนด้านในนี้ก็จะมีขนมต่างๆ ซึ่งสามารถทานได้ฟรีหมดเลยนะคะ ส่วนด้านชั้นนี้ก็จะเป็นแก้วกาแฟแก้วน้ำเนอะ ข้างล่างเป็นตู้เย็นค่ะ น้ำในตู้เย็นสามารถทานได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ขอฟรีเติมได้ทุกวันนี่
ว้าว มีนมด้วย
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราปิดก่อนนะคะ ไม่งั้นเด็กรื้อค่ะ อ่ะขยับค่ะขยับค่ะ
<laughs> นี่นะฮะ ก็คือเรามาทุกรอบนอนไม่ซ้ำทุกรอบ
ใช่นอนห้องไม่เคยซ้ำกันเลยทุกคนอ่ะแล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีกาต้มน้ำให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ น่าจะเป็นอ๋อหนังสือให้อ่านมีเมนูต่างๆของโซให้มีซองจดหมายอะไรให้ประมาณนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ แบบ His and Her เนอะก็อ่างใครอ่างมันนะคะ ข้างล่างนะก็จะมี amenity ให้พร้อมอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเธอของผู้หญิงและผู้ชายเขาแยกกันให้เลยนะ นี่ข้อดีของเขาเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตาชั่งน้ำหนักให้นะคะ ถังขยะอยู่ในนี้ ชักโครกอยู่ตรงนี้นะทุกคนอ่ะ ห้องน้ำก็แบ่งเป็นสัดส่วนได้ดีมากๆเลย bathrobe อยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าห้องที่ติดสระกันค่ะ เปิดออกมาจากห้องนะคะ เราก็จะเจอ daybed ด้านนอกอีกอันนึงนะคะ เป็นรูปทรงกลมนี่ คือเป็นโซฟาที่ใหญ่มากนะทุกคน สามารถนั่งได้ครบทั้งครอบครัวเลย ตรงนู้นมีที่ตากผ้าเช็ดตัวให้นะคะ และข้อดีของห้องนี้นะคะ ทุกคนต่อให้ติดสระยังไง ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของเด็กเลย เพราะเขาจะมีประตูกระจกกั้นอย่างนี้นะคะ เปิดมาก็สามารถลงไปเล่นบีบิดได้เลยนะ ง่ายและสะดวกมากๆอืม
ใช่แล้ววิบิตนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่ ปรับปรุงใหม่นะ
เขาทำเขาปรับปรุงใหม่ทุกปีทุกคนแบบเล่นไม่เคยซ้ำสักครั้งหนึ่งเลยนะเป็น
ใช่ อืมด่านใหม่นะเหมือนด่านใหม่นะ
เออใช่ เป็นโรงแรมที่เราชอบตรงที่เขามีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกปี
อือฮึ
เนอะแล้วคือจะมากี่ครั้งก็รู้สึก happy ทุกครั้งและมีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเสร็จจากห้องพักของเราแล้วเนอะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบริเวณรอบๆของโรงแรมว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเนอะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ข้างห้องเรานะคะทุกคนก็จะเป็นสนามกอล์ฟแบบมินิกอล์ฟเนอะสำหรับเด็กจะบอกว่ามินิกอล์ฟแต่เล่นไม่ง่ายเลยทุกคนมีทั้งหมด สิบแปด หลุม จริงๆนะคะ ทุกคนมันไม่ได้เล่นจากตรงนี้เนอะมันต้องไปเล่นจากตรงนู้นแล้วก็มาถึงตรงนี้เป็นด่านสุดท้ายหลุมที่ สิบแปด
อือฮึ
เออ
ด้วยที่นี่คอนเซปต์เขาเป็นแบบนวนิยายมะ
อุ้ย นิดนิดหน่อยหน่อยแบบเป็นอารมณ์แบบมาแล้วคือหยุดเวลาไว้นะที่นี่ก็คือสามารถอยู่ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะบ้านไหนมีเด็กเล็ก ๆ อย่างเนี้ยพามาได้เลยเพราะเขาจะสนุกมากเห็นปะ
ใช่
สนุกมากเลย นี่คืออะไรคะ
<laughs> สนุกมากจริง ไม่ใช่โมด
มดอะไรล่ะแครอทไง ใช่ไหม ใช
ใช่
อ่ะแล้วมีอะไรต่อดูซิดูซิมีอะไร
่
เหมือนได้ผจญภัยเล็ก ๆ เห็นปะ
จะบอกว่าเล่นยากมากไหมเองยังไปทำลูกกอล์ฟติดอยู่ในนั้นอยู่เลยอะ
ใช่ไม่รู้เอาออกมาหรือยังนะ อุ๊ยอะไรคะ ไปดูแล้วเจ้าหมาป่าหรือเปล่า
ใช่
ใช่ป่ะมาแล้ว
เหรอ ก็คือที่เนี่ยเด็กๆก็คือแบบได้จินตนาการแบบสุดๆเลยนะ
ใช่ เปิดโลกแห่งจินตนาการ เขาก็จะมีแบบว่าข้างหน้าเป็นสมุดเล่มใหญ่เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะเขาจะเขียนไว้ว่าเออช่วยข้าด้วยผ่านให้ได้สิบแปดหลุมซี่อะไรประมาณนั้น
ใช่ไหม
แต่ตายอู้เห็นปะ
โอ้มีเด็กชอบแต่แต
เอ่ อมาจับหางจิ้งจอกเร็ว เจ้าจิ้งจอกหางฟู จอกอ่ะ bye bye จอกก่อน ไปเราไปดูตรงอื่นกันมาแล้ว bye bye ตายตายด้วย bye bye อ่า เห็นไหม เฮ้ยมีอะไรอ่ะ มีคุณต้นไม้หรือเปล่า นี่ไงซ้ายมือนี่ไง เห็นปะ นี่ไง say hi คุณต้นไม้ก่อน say hi มีเห็ดด้วยปะ นี่ไงเห็ดแดงๆไง
สัตว์ป่าทุกชนิดในเนี้ยก็จะกลายเป็นหินหมดเลยนะ
ใช
เพราะว่าถูกสาปไว้
่ ใช่
ก็คือเราต้องผจญภัยให้ครบสิบแปดหลุมเท่านั้นสัตว์ป่าในนี้ก็จะกลายเป็นปกติ
ใช่ เออ
นะ
นี่เล่าให้ลูกฟัง
ใช่
<laughs> เห็นนางเงือกเปล่าคะ กลัวอะไรอีกแล้วอ๋อ
อ๋อกลัวกลัวเซนทอร์เหรอ
เออ ไม่ต้องกลัว
ไม่เซนทอร์เขาไม่ดู
เขาใจดี เขาเป็นครึ่งคนครึ่งม้า เห็นไหม เขามีหางเหมือนม้าเลย
เออ
เห็นไหม เห็นปะ
นี่ไงเซนทอร์เขาไม่ดู
เจ็บ เขาเจ็บเหรอ เขาเจ็บแม่ เขาเจ็บ
ใช่เขาเป็นโอ้โหกอดเขาเจ็บโอ้โหสงสารเซนทอร์เขาเป็นหินใช่ไหม
โอ้ อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องพิพิชิตที่แปดหลุมให้ได้นะ
อ่านี่ อ่าก็สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นมินิกอล์ฟตรงนี้เนอะสามารถไปยืมไม้กอล์ฟแล้วก็ลูกกอล์ฟนะคะ ที่คิดเต็นท์ได้นะคะทุกคน และซ้ายมือของแพรนะคะ เป็นสนามเขาเรียกอะไรพิกเกิลบอลไหม
ใช่
เออ ก็เช่นเดียวกันถ้าใครอยากเล่นนะคะ ก็ไปขออุปกรณ์ที่คิดเต็นท์ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็ตรงนู้น
อ่า ตรงนี้ก็จะมีที่ให้ยืมจักรยานนะคะ ทุกคน แล้วก็มีสนามเทนนิส แล้วสนามอะไรอีกพ่อ
สนามบาส
อ่า สนามบาสด้วยนะคะ
บอกเลยว่า activity ของที่นี่คือจัดเต็มแน่นมากๆนะ
ใช่ค่ะ
คือแบบโอ้โหแบบครบอะมาแล้วไม่ต้องออกไปไหนอะ
ใช่
เด็กเห็นอะไรนะเห็นพี่ๆเขาเล่นน้ำกัน
เออ
ใช่แล้วก็สิ่งที่มาใหม่นอกจากเครื่องเล่นในน้ำแล้วก็สระว่ายน้ำแล้วก็คือตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ใช่ใช่
นะฮะ นี่
ซึ่งน่ารักมาก
นี่ไปดูกันเลย นี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ยืมได้นะทุกคนมีสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่
เออ
นะแล้วก็มี sidecar ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า Kids Tent ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กทั้งหมดเลย ซ้ายมือก็เป็นห้อง Kids Club เนอะทุกคน แล้วก็ขวามือตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นสระว่ายน้ำที่สามารถเล่นกิจกรรมวีบิดได้
แล้วก็สนามเด็กเล่นตรงนู้นด้วยนะ
อ่าใช
เดี๋ยวไป่ดูสนามเด็กเล่นตรงนู้นตรงนี้ก็คือสนามเด็กเล่น
ไปเลย ไปเร็ว
อ้าย
มาเร็ว มาเร็ว นี่ไพ่มาเร็วไพ่มาเร็วไพ่มาโดดโดดเร็วจึ้ง มาเปล่า
แต่ถ้าตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับเด็กโตหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเด็กๆอย่างพายก็จะเล่นได้แบบนิดๆหน่อยๆใช่
อ่า ก็เดินเล่นไปตามปกติเนอะ
ไปพาทุกคนไปดูไฮไลท์ที่เพิ่งสร้างใหม่ตรงนี้ข้างๆกับสนามเด็กเล่นกันดีกว่าป่ะ
ไป ครับไป ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสไลเดอร์แบบเป็นโดมนะทุกคน น่าเล่นมาก
อืม
แบบเด็กๆเล่นกันสนุกเลยอ่ะ
นี่คือเพิ่งสร้างใหม่เลยนะ
ใช่ สมัยก่อนตรงนี้ก็จะเป็นแบบสนามหมากรุกอะทุกคน
อือ
อืม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบเป็นสไลเดอร์โดมเรียบร้อยแล้ว
สระเด็ก
ใช่
เนาะ
คือบอกเลยว่าเด็กไม่ออกไปไหนแน่นอน
ใช่นะ
ทั้งวี่ทั้งวันอยู่ตรงนี้นะคะ
เล่นทั้งวันเล่นน้ำทั้งวันแน่นอน
เออ แล้วก็สนามหมากรุกก็ไม่ได้หายไปไหนก็อยู่ตรงนี้นี่เอง และด้านหลังของแพลวนะคะ ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ ทุกคน ก็เป็นห้องอาหารที่เราสามารถทานข้าวเช้าได้ด้วยนะคะ
กลางวันก็ได้ all day dining
เออ all day dining
ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำ
ใช่
แต่เหมือนเพิ่งทำใหม่เหมือนกัน
ใช่ เหมือนปรับปรุงมาใหม่อีกแล้วเออ
ใช่สระว่ายน้ำนี่ใหม่มากเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็เป็นสนามหญ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เรามาตอนปรับปรุงด้วยพ่อ เออแล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนจากที่มีแค่ที่นั่ง
อืม
ก็มีโดมขึ้นมาแบบกันแดดเรียบร้อยแล้ว
อือหือ
ดูสวยงามขึ้น แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย และตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณหน้าหาดของทางโรงแรมเนอะ จะบอกว่าวันนี้น้ำทะเลสีสวยมากเลย สีแบบฟ้าใสมาก
ใช่ เช้าวันสุดท้ายนะทุกคนเราก็จะเล่น วิบิตกันนะครับ
ครับ
ก็เมื่อกี้ที่เห็นเปียกๆเนี่ยไปลองเล่นมาแล้วนะ
เป็นไง
เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยจริงนะแต่ไม่เหนื่อยเท่าด่านที่ผ่านมา
เนี่ย โอ้เหรอ
จริงๆอันที่ผ่านมาคือมันสูงกว่านี้นะ
กว่ามันจะขึ้นได้อะทุกคนประมาณสามสี่รอบอะ
เออ ใช่ไหมใครก็เห็นใช่ไหม ใครเล่นด้วยไหม
ใช่
เล่นนะฮะ
เล่น
ก็สนุกมากนะใครมาที่โซโซฟิเทลก็ต้องมาเล่นวิบิตตรงนี้นะโอเคพอดูตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนใหม่ของทางโซโซฟิเทลแล้วนะเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้
เอ่อเฮดโฮอะไรสักอย่าง
ตรงนี้เรียกว่า เอช ทู โอ อะไรสักอย่างนะ <laughs> เราก็จำไม่ได้เหมือนกันเออ bubble อะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็คือตรงเนี้ย <laughs> ก็คือเป็นโอเคพออุ้มพออุ้มก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่พาเด็กๆมาเล่นกันได้นะสนุกมากๆเลยถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นภาพ มุมถ่ายรูปตรงนี้ทุกคนดูดีกว่านะครับผม
ค่ะ